นี่นะคะเป็นไร่ถั่วแดงของเรานะคะ คนช่วยโบกรถเด้อ เอาไปเร็วเร็วเร็ว
Hokkaido Family.
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเราครอบครัวเกษตรกรในฮอกไกโดอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีแผนจะไปเกี่ยวถั่วแดงเล็กกันนะคะ ที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าอะซูกินะคะ ตื่นเช้ามาไปถอนมัน2 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็เลยเอารถมาล้าง เอารถ6ล้อมาล้างไว้นะคะ แล้วก็รถเกี่ยวก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะลากไปแล้วนะคะ <laughs> อ้าวพี่ทาคุมิไปกับพ่อ ส่วนเคนโตะเขาอยากไปกับปู่ เคนโตะเขาอยากนั่งรถดำ ไหนดูซิพี่ทาคุมิเขามีความใฝ่ฝันอยากนั่งแทรกเตอร์ทุกวันเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นย่าบอกเซริกาอยากไปกับย่า ส่วนแม่ก็คันนี้คันเดิมของเราคันโปรดนะคะ ถึงแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นไร่ถั่วแดงของเรานะคะ แต่จริงๆแล้วถั่วแดงที่เรียกว่าอะซึกิอันนี้นะคะ เราทำอยู่2ที่ด้วยกันนะคะ มีตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแถวแถวบ้านอีกที่หนึ่งนะคะ แต่อันนั้นคือเอาไว้เกี่ยวทีหลังนะคะ เราจะมาเกี่ยวตรงนี้ก่อนเนาะ นี่นะคะ พาทุกคนมาดูใกล้ๆนะคะ ถั่วที่พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวนะคะ ทุกคนจะต้องให้ฝักมันเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ก็เป็นดำๆลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาเก็บดู นี่นะคะ ถั่วแดงเม็ดเล็กๆน่ารักมากเลยนะคะ เอามานี่มานี่เร็วนี่เครื่องยนต์มาแล้ว こっちこっち
正解は
เอ๊ะなんでこっちこっちเอาอันนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมมาแกล้งแม่กันล่ะพวกเธอนี่ฮะ
俺の帽子は
มาแกล้งแม่ทำไม
帽子。
ปู่กับเคนโตมาแล้วเอาเครื่องดื่มมาแล้วดูสิดูคนทำงานเขาเหนื่อยสิ คนทำงานตัวจริงเขาไม่กิน <laughs> คนตัวปลอมนี่กินเอากินเอาเนาะรถมาอีกแล้วรอบนึงก็คิดว่านะคะไร่ตรงนี้เนาะทั้งหมด10 กว่าไร่ก็วันนี้คงไม่เสร็จเนาะอาจจะเป็นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:30 นนะคะ พักกลางวันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายพ่อบ้านจะมาเกี่ยวถั่วใหม่อีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าพวกเราก็น่าจะกลับบ้านแล้วกลับบ้านเลยเพราะว่าก็จะต้องให้เด็กๆนอนกลางวันด้วยนะคะสวัสดีทุกคนอีกวันหนึ่งนะคะ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วนะคะ เมื่อวานเราก็เกี่ยวไปจนถึงเย็นนะคะ แต่ว่า
行こうよ。
ไปแต่ว่าที่ที่เราเกี่ยวไปเมื่อวานก็ยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้พ่อบ้านกำลังไปเกี่ยวต่ออยู่นะคะ แต่ว่าอีกลิงอีก2ตัวคือตามไปตั้งแต่ทานข้าวเที่ยงเสร็จก็ตามไปทันทีเลยนะคะ อยากไปบอกอยากไปกับพ่อ <laughs> ก็เลยหญิงก็เลยอยู่กับหมวยน้อย2คนนะคะ
行こうよ。
ไป นี่นะคะ เมื่อวานที่เกี่ยวไปนะคะ มาดูกัน เขาใส่ถังอันนี้นะคะ นี่เต็มเต็มถังนี้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นถังหนึ่งเนาะแล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ ใน6ล้อนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวดูปีนขึ้นไปดู นี่นะคะทุกคนยังอยู่ใน6ล้อนี้ด้วยนะคะเกือบเต็มนะคะประมาณ 70% ของ6ล้อนะคะ มาแล้วนะคะทุกคนอัปเดตวันที่2เนาะใกล้จะเสร็จแล้วเด้อตรงนี้เด้อ ปู่พาหลานคนโตมาเดินทัวร์อีกแล้ว <laughs> มาตามเก็บอันที่เขาเกี่ยวไม่หมดนี่แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปหย่อนลงเครื่องเกี่ยวอีกรอบนึง <laughs> เคนこれを拾ってじいじところ持っててこれそうこれもこれもอันนี้ด้วยลูกเคนเอาไป ใส่โน้น ทำงานบ้างกินแต่น้ำหวาน2 ขวด 3 ขวด <laughs> ไม่ยอมทำงาน เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาขึ้นรถเคนขนกลับบ้านกันนะคะ คนช่วยโบกรถเด้อ <laughs> คนช่วยโบกรถ <laughs> ไป อ๋อพ่อบ้านกับพี่ทาคุมิมาแล้วจ้า หญิงก็เพิ่งรู้ว่าพ่อบ้านเขา แอบมาเกี่ยว <laughs> ไม่ใช่แอบหรอกพ่อบ้านเขามาเกี่ยวตรงนี้ ไปเมื่อตอนช่วงสายๆนะคะตอนที่วันนี้วันอาทิตย์เนาะตอนที่หญิงพาพี่ทาคุมิไปเรียนว่ายน้ำนะคะเขาก็มาเกี่ยวช่วงนี้เนาะเขาบอกว่าเกี่ยวช่วง9 โมงนะคะจนถึงประมาณ11 โมงเนาะ รอบนี้ปู่เอา6ล้อมาขนนะคะ เมื่อกี้เอารถเคนไปเก็บแล้วตอนนี้เอารถ6ล้อมาใส่เพิ่มนะคะ ที่เราใส่ไปเมื่อวานยังไม่เต็มนะคะก็เอามาใส่เพิ่มให้เต็มนะคะ รอบนี้เราจะเอา ใส่ถังเขียวนี้นะคะเพราะว่าเมื่อกี้6ล้อปู่เอาไปเก็บที่บ้านแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังเอาลง เคนหนูนะมันยิ่งกว่าลูกหมาแบบคุกดินคุกฝุ่นยิ่งกว่าอะไรทั้งใดๆในโลก <laughs> เคนเขามีเซเต โอ้ยเซดีนี่เก่งจริงๆเลยลูกดูสิยกกล่องคนเดียวได้อีก ยกตะกร้าคนเดียวได้อีก สำหรับการเก็บเกี่ยวถั่วแดงวันนี้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนเดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้อีกนะคะวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะเจอกันพรุ่งนี้จ้า สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะทุกคนตอนนี้เด็กๆกำลังจะไปโรงเรียนกันนะคะกำลังจะไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนนะคะนี่มีกระเป๋าผ้าห่มนะคะไปกันเอาไปเร็วๆ
兄ちゃんが嫌なの？
ฮาชิระนักเต เอาไปเร็วเร็วเร็วคุณครูรอแล้วไป <laughs> กลับมาถึงบ้านมาเจอ พ่อบ้านกำลังเอา ถั่วแดงขึ้นรถนะคะน่าจะเป็นเมื่อกี้พ่อบ้านบอกว่าเอาขึ้นรอบสองแล้วรอบแรกปู่ขนไป ส่งที่สหกรณ์แล้วรอบนึงนะคะอันนี้เป็นรอบสองเนาะ นี่เดี๋ยวปู่กำลังไปอีกรอบนึงนะคะเป็นอันนี้รอบที่สองแล้วนะคะ รอบแรกก็ออกไปแต่เช้าปู่ไปแล้วจ้ารอบที่สองจ้า เริ่มงานแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะ ก็ทานข้าวกันอิ่มแล้วก็ พ่อบ้านพามาเริ่มงานไวนะคะ อากาศคือแบบวันนี้เมฆมามืดมากเลยนะ <laughs> กลัวอยู่ว่าฝนจะตกแต่ก็ นั่นแหละตามพยากรณ์ไปเลยเขาบอกว่าจะตกพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย น่าจะใกล้บ่าย 3แล้ว เดี๋ยวจะได้เวลาไปรับเด็กๆแล้ว นะคะสำหรับวันนี้ก็ปีนี้เราจะใช้เวลาเกี่ยวถั่วแดงอสุกิเป็นเวลาระยะเวลาเกือบ1สัปดาห์นะคะ เพราะว่ามีฝนมาตกคั่นเวลานะคะ คิดว่าพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้น่าจะยังไม่ได้เกี่ยวนะคะ ที่เหลือตรงนี้เนาะ คนจากสหกรณ์การเกษตรมารับมันเราไปแล้วค่ะ มันล็อตสุดท้ายแล้วก็กระบะที่เหลือนะคะ แล้วก็เป็นมันล็อตสุดท้าย เวลาเราถอนมันเสร็จนะทุกคนเราก็จะโทรศัพท์ไปบอกทางสหกรณ์เนาะบอกว่าให้มารับมันด้วยจุดตรงนู้นตรงนี้ คนที่สหกรณ์เขาก็จะรู้จักที่ของเราหมดเลยนะ ที่คนในตำบลเนี่ยแถวเนี้ยเขาจะรู้หมดเลยว่าเส้นไหนเป็น ของใครของใครเป็นที่ดินของใครอะไรยังไงนะคะ ก็บอกแค่ว่า เราเอามันไปรวมไว้ที่ไหนเขาก็จะมารับตรงนั้นเลยนะคะ ไปแล้วจ้า มันล็อตสุดท้ายของเราเมื่อกี้ปู่โบกมือ bye bye เจอกันใหม่ปีหน้าเด้อ <laughs> เจอกันใหม่ปีหน้า มาตะไลแน่ เสร็จที่เขาแบบว่า ใช้รถเกี่ยวเสร็จแล้ว นี่ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะปล่อยไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็มาไถกบเขาลงไปอยู่ข้างล่างก็ให้เขาไป ย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยให้กับดินนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการเก็บเกี่ยว ถั่วแดงอาซุกิในวันที่3ของเรานะคะ วันนี้ก็ได้เกี่ยวครึ่งวันนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าถั่วของเราก็ยังชื้นอยู่นะคะ ยังมีความชื้นอยู่เยอะก็เลยไม่สามารถเกี่ยวได้นะคะ พอช่วงบ่ายมาก็ ลมเริ่มมีลมนะคะ แล้วก็ถั่วเขาก็เริ่มแห้งขึ้นมา บ้างนะคะ ก็เลยได้มาเกี่ยว คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ไปรับเด็กๆก่อนจ้า เคนลงมาเลย หนูน่ะชอบปีนป่ายลงมาเลยลงเองจีบุนได้จีบุนได้ให้โอริเตคุดาไซ หนูลงได้อยู่แล้ว หนูไม่ต้องมาเรียกคนทำเป็นเรียกคนหรอก โอ้ยพากันนั่งดูพ่อเด้อเขาจะไป นั่งเขาอยากไปขึ้นแท็กเตอร์กับพ่อเด้อ เอาเติมน้ำมัน พ่อก็แวะเติมน้ำมันก่อน ไม่เคยเห็นพ่อเติมน้ำมันหรือไง <laughs> อยากเห็นทุกครั้งเลย เกษตรกรญี่ปุ่นนะทุกคนเขามี ถังเติมน้ำมันตัวเองเป็นของตัวเองนะ เวลามันใกล้จะหมดเราก็จะโทรไปที่บริษัทรถขนน้ำมันเขาก็จะ มาส่งให้เรานะคะ เวลาเขามาส่งนะต่อให้บ้านเราไม่มีคนอยู่เขาก็จะมาใส่เองเติมเองอะไรเองเลยนะ เพราะว่าปกติก็เป็นอย่างนั้น <laughs> สวัสดี อีกวันหนึ่งนะคะ ทุกคน อยากจะบอกว่าวันนี้หนาวมากดูสีปาก ปากเป็นสีแร่ๆหมดเลยทุกคน แถวสุดท้ายแล้วเด้อทุกคน ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ราบคาบเป็นหน้ากอง ถั่วแดงอาซูกิรสสุดท้ายของเรา กำลังจะมา มาแล้ว หมดแล้ว วันนี้เขาจะไปออนเซ็นกับคุณพ่อนะคะ ออนเซ็นก็อยู่ใกล้ๆนะคะ ขับรถไป 5 นาทีก็ถึง เคน
バイバイ。
เคน bye bye แม่ก่อน
バイバイ。
bye bye
バイバイ。行ってきます。
いってらっしゃい。いってらっしゃい。สีม่วง เอา เอาเก็บดีๆสิคะ ไปเดี๋ยวแม่ไปดูกับข้าวก่อนเดี๋ยวไหม้แล้ว เก็บดีๆอ่ะ อาหมวยน้อยเหงาเลยพี่ๆไม่อยู่นี่ พี่ๆไปออนเซ็นเหงาไหมคะ
た
อืม อืมโอ้ほんと。อ่ะใส่นี้เขียนนี้ โอ้ เขียนชื่อเซริกาเดี๋ยวแม่พาเขียนอ่ะ เซ เซ อี คะอะไร คะเย้ เซริกา
ていか、ほんとのていか、ほんとのていか。
เย้ โอคาตาซึเกะ เอ้ยเมื่อไหร่พี่ๆจะมาเนาะจะได้
あた
พี่ๆยังไม่กลับเลยหิวข้าวแล้วเด้อยังไม่พากันมาอีกเด้อหิวข้าวแล้วเด้อ
て。
เซรีหิวข้าวไหมคะ เด็กๆกลับมาแล้วค่ะ
バナナ。
ไปออนเซ็นกลับมาแล้วก็มากินข้าวกันนะคะวันนี้ในที่สุดเราก็เกี่ยวถั่วแดงอาซุกิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ พ่อบ้านก็รีบเอาถั่วไปส่งที่สหกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน กลับมาถึงบ้านเด็กๆให้พาไปออนเซ็นอีกก็ไปออนเซ็นกลับมาแล้วก็มาทานข้าวสำหรับ EP นี้นะคะยาวมากนะคะก็เป็นการเก็บเกี่ยวถั่วแดงที่ยาวที่สุดในรอบหลายปีนะคะเพราะว่าใช้เวลาเกือบอาทิตย์เลยนะคะที่มีฝนมาตกกั้นเนาะก็เลยทำให้ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะยังไงก็ ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเซรีบ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย